ส่วนอีกหนึ่งคู่นะคะในช่วงเย็นวันนี้ตามเวลาในประเทศไทยนะคะทาง Sublime Artist Agency ค่ะซึ่งเป็นต้นสังกัดของฮานินะคะสมาชิกสาววง Girl Group ชื่อดังนะคะ ดี เอ็กซ์ ไอ ดี อี เอ็กซ์ ไอ ดี นะคะได้ออกมายืนยันว่าในขณะนี้ฮานิเนี่ยกำลังเดทอยู่กับแฟนหนุ่มนอกวงการ ยางแจอุงนะคะที่ก็มีอาชีพเป็นจิตแพทย์ค่ะโดยความสัมพันธ์ของทั้งคู่เนี่ยเป็นไปได้ด้วยดีนะคะแล้วก็คบหากันดูใจกันนะคะหลังจากที่มีข่าวลือออกมาก่อนหน้านี้นั่นแหละโดยทางต้นสังกัดนะคะขอบคุณเป็นอย่างมากถ้าหากทุกๆคนนั้นมองความรักของฮานิแล้วก็ยางแจอุงนะคะด้วยความอบอุ่นใจด้านสำนักข่าว เอส บี เอส ค่ะได้มีการเผยรายละเอียดเพิ่มเติมด้วยค่ะว่าฮานิแล้วก็ฝ่ายชายนะคบหาดูใจกันมาได้เนี่ยสองปีแล้วฮานินะคะเดบิวต์ด้วยการเป็นสมาชิกวง อี เอ็กซ์ ไอ ดี ในปี สองพันสิบเอ็ด ซึ่งในตอนนี้ตัวเธอนั้นก็ไปได้สวยเลยนะคะในสายงานการแสดงโดยเธอเพิ่งจะถ่ายทำซีรีส์เรื่อง You Raise Me Up นะคะแล้วก็ เอ็กซ์ เอ็กซ์ ค่ะ ไปได้ไม่นานทางด้านของฝ่ายชายนะคะก็เคยไปร่วมรายการโทรทัศน์มาแล้วหลายรายการไม่ว่าจะเป็น Heart Single นะคะแล้วก็ Real Couple Story The War of Roses ค่ะนอกจากนี้นะคะเขาก็ยังมีช่อง YouTube ที่มีชื่อว่าอย่าง Brother Mental World นะคะที่ทำร่วมกับพี่ชายด้วย ฝ่ายชายเนี่ยเป็นจิตแพทย์หนุ่มนะคะที่สาวๆก็โอ้โหกรี๊ดกราดมากเลยหล่อแล้วก็แบบมีความรู้คือทางฝั่งเกาหลีเขาจะชอบมากบุคลิกแบบนี้นะคะ
อืม ครับ หล่อนะ อืม ใช่ เออ เหมือนผมนั่นเอง
<laughs> ค่ะ
เงียบเลย
หล่อแล้วก็มีความรู้
มี มี dead air เล็กๆ
ดีงามพระรามสี่
<laughs> นะโอเค